สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ ผมได้มีโอกาสกลับบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ และได้ยินแม่เล่าเรื่องผมตอนที่ผมยังเป็นทารกอยู่ครับ แม่บอกไว้อย่างนี้ครับว่า ตอนที่ผมเกิดมาครับ ผมตัวใหญ่มากครับผม น้ำหนักตอนที่ผมเกิดมาก็คือ 3.8 กิโลครับ ซึ่งมันตัวใหญ่มาก และตอนที่ผมยังเป็นเด็กอยู่ครับผม แม่บอกว่าผมนี้เหมือนมีลักษณะหัวล้านหรือว่าหน้าผากเยอะครับผม หน้าผากเยอะเกินไป และแม่ก็กลัวว่าผมจะโตมาเป็นคนที่หัวล้านหรือว่าหน้าผากกว้างครับ แม่ก็เลยหาวิธีที่จะทำให้ผมหน้าผากแคบลงมาหรือว่าหัวไม่ล้านนะครับผม ด้วยแกก็ไปปรึกษาคนโน้นคนนี้แล้วก็มีไอเดียขึ้นมา โดยแกเล่าให้ฟังว่าแกเอาผ้าขนหนูครับผม ชุบน้ำอุ่นครับผม แล้วก็มาพันรอบหัวผมครับ แล้วก็ดันหัวผมทำอย่างนี้ครับ ทำอย่างเงี้ย ค่อยๆเหมือนดันดันดันค่อยๆเขย่า แล้วก็ดันดันลงมา เพื่อให้กระดูกที่มันยังอ่อนอยู่ครับผม มันค่อยๆหดหดลงมาหดลงมา แล้วมันจะทำให้ผมหน้าผากแคบหรือว่าหัวไม่ล้านเนี่ยผม พอทำไปสักพักครับผม แม่บอกว่ากลัวว่าลูกจะไม่มีหน้าผากครับผม ก็เลยหยุด เพราะว่าทำมาสักพักแล้วมันรู้สึกว่ามันลงเยอะเกินไปแล้ว <laughs> ก็เลยหยุด มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า เนี่ยผมหน้าผากผมมัน ผมไม่รู้ว่ามันแคบหรือว่ามัน <laughs> อันนั้นไปหรือเปล่านะผม เนี่ยผมประมาณ 4 นิ้ว ผมไม่รู้ว่ามันแคบไปหรือเปล่า แม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่า เนี่ยผมก็คือประสบการณ์การเป็นแม่ครับผม ที่เป็นแล้วก็มีลูกคนแรกครับผม แกก็ไม่รู้ว่าแกต้องทำยังไง แล้วต่อมาครับผม น้องชายผมโตขึ้นมา เอ้ย คลอดมา แกก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไง แกก็ทำเหมือนกันครับผม แต่ว่าทำไม่เยอะเท่าผมครับผม มันก็เลยทำให้น้องผมมีหน้าผากเยอะกว่าผมครับผม แล้วผมก็มีหน้าผากแคบ แคบไหม ผมคิดว่าแคบนะ <laughs> แล้วก็ถ้าใครจะนำไปเป็นไอเดียในการที่จะทำให้ลูกไม่หัวล้านก็สามารถนำไปทำได้ครับผม แต่ผมไม่รู้ว่ามันถูกหรือไม่ถูกนะผม แต่ว่าอันนี้คือวิธีที่แม่ผมใช้กับผม แล้วผมก็ยังปกติอยู่นะ ผมไม่ได้มีอาการผิดปกติหรือว่าออทิสติกอะไรใดครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ